ร้าน Valkyrie Shop ร้านบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life rate ราคาดูได้ที่แฟนเพจนี้เลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจด้วยนะ สนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map Blox Fruits นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะเราก็จะมาสอนแล้วผมทุกคนฟาร์มนะครับผม Beli นะครับทุกคนนะฟาร์มยังไงให้ไวๆนะครับแล้วก็แบบว่ามี Beli เยอะนะครับทุกคนนะแบบไวภายในเวลาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยฟาร์ม Beli ไวๆทุกคนนะก็ถามว่าฟาร์มยังไงนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาบอกเป็นเทคนิคของพี่ละกันครับที่พี่ใช้ฟาร์มนะทุกคนพี่ก็อันนี้ขอย้ำไปก่อนนะครับว่าเป็นเทคนิคของผมนะทุกคนนะเออก็อย่าอย่าด่าอย่าว่ากันนะครับน้องๆเออใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมทุกคนแต่แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยทุกคนนะกดดีกดดีเฮ้ยกดยังเฮ้ยกดยังเฮ้ยยังไม่ไม่กดกูต่อยไม่กดกูต่อยน้องอ่ะหยอกเล่นครับหยอกเล่นโอเคครับผมโอเคมาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนก็อย่างแรกนะทุกคนก็แนะนำนะครับให้มีพวกอ่าอะไรที่มันแรงๆครับพวกพวก melee แรงๆครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิอันเนี้ย superhuman นะครับผมนะแล้วก็พวกดาบเรนโกคุนะครับหรือว่าจะเป็นพวกผลปีศาจดีๆก็ได้นะครับผมเออผลหนึ่งอะไรก็ได้แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับทุกคนโอเคมาก็วิธีนะครับผมก็แนะนำนะครับอย่างแรกถ้าแบบใครยังไม่ต้องการอะไรที่มันแบบยุ่งยากอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับผมมาฟาร์มคลิปที่เกาะนี้นะครับทุกคนก็คือว่าเกาะนี้นะครับมันก็น่าจะได้เขาเรียกว่า Beli นะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเกาะใหม่ไงทุกคนโอเคผมก็รับมานะครับนี่เห็นไหม quest หนึ่งก็จะได้เงินประมาณ หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ไม่รวมนะครับพวกมอนอีกนะครับมอนก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งก็ตกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับโอ้ยลืมนะครับว่ามันผลมันไอ้นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็เอ้ยตีไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูครับว่าได้ตัวเท่าไหร่เนาะ โอเคครับผมตัวเท่าไหร่เอ่ยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตกพันแปดนะครับผมค่าแปดตัวนะครับก็ได้เยอะอยู่นะครับผมก็ประมาณหมื่นหมื่นห้าหมื่นถึงหมื่นเจ็ดประมาณนี้นะทุกคนก็บวกไปก็ quest หนึ่งก็จะได้ประมาณ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น เลยนะทุกคนเออ quest หนึ่งได้ประมาณ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น เลยทุกคนนะถือว่าได้นะครับทุกคนถือว่าดีนะครับผมเอออันนี้ก็วิธีแรกทุกคนก็ตีคลิปตรงนี้ไปนะครับตีตีไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็ถ้าแบบมีเวลาว่างก็ตีไปนะครับแต่ถ้าใครไม่ว่างก็อืมก็ก็ไม่มีเงินอ่ะเออก็ไม่มีเงินอ่ะก็ไม่ได้ฟาร์มอ่ะทุกคน <laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วปะวะเออมันก็ต้องมีเวลาฟาร์มดิเออเอ้ยโอเคตีไปครับแต่พี่ก็จะไม่ตีนะครับผมก็เงินเยอะแล้วไม่จะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยหกสิบสี่ล้านเนี่ยวิธีต่อไปนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนครับตีบอสนะครับผมนะเออตีบอสแบบว่าเนี่ยในเมืองเนี่ยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูครับผม quest นะครับผมก็ตก quest ละ สองหมื่น นะครับทุกคนก็บอสตก quest ละ สองหมื่น นะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าบอสผมเกิดหรือยังนะตอนนี้นะครับอืม เอ เอฟ เค มาเกิดหรือยังโอ้ยังไม่เกิดทุกคนโอ้ทุกคนแล้วไม่มี Robux ซื้อด้วยโอ้ตายแล้วนะครับโอเคก็ค่าบอสนะครับผมก็ตกตาหนึ่งก็น่าจะได้ สามหมื่น ครับตัวหนึ่งเออขออภัยครับตัวหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ สามหมื่น นะครับเพราะว่าเราฆ่าบอสตัวหนึ่งเนี่ยก็เงิน drop จากบอสก็ประมาณหมื่นหลักหมื่นอยู่แล้วทุกคนเออหมื่นกว่าๆนะครับบวก quest ก็เป็น สามหมื่น นะครับทุกคนก็ตีบอสไปนะครับก็ตีบอสทั่วเลยรอบๆเลยทุกคนเนี่ยในก่อนเนี่ยครับรอบเกาะเลยทุกคนหรือว่าถ้าใครไม่มีเซิร์ฟวีอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้ก็เป็นแนะนำเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการหาเซิร์ฟแล้วไปตีบอสนะครับผมก็แนะนำให้เราเกิดเกาะนี้นะครับแล้วก็ไล่หาเซิร์ฟเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้ามาตีบอสเนาะตีเรื่อยๆย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นวิธีที่ไวมากๆเลยนะทุกคนนะเบอร์แบบเงิน หนึ่ง เอ็ม ไปในแป๊บเดียวอ่ะเออถ้าเองตั้งใจฟาร์มนะครับก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับก็ไล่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 ฟาร์มไปทุกเกาะเลยก็ได้นะครับผมสำหรับโลกใหม่มันก็แต่ว่าระยะทางแม่งไกลเนาะถ้าไม่มีผลดีๆนี่ก็นานอยู่เดินทางนานอยู่นะครับโอเคนี่ก็เป็นวิธีที่สองนะสำหรับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีที่สามครับวิธีที่สามนี่ต้องไปแบบเซิร์ฟธรรมดาหน่อยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเซิร์ฟธรรมดาครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ที่เซิร์ฟธรรมดาไปที่เรียบร้อยแล้วครับขอเช็ค ping ก่อนรู้สึก ping ping เออร้อยขึ้นครับ ping จริงด้วยครับผมเออก็ถามว่ามันวิธีอะไรพี่ทำไมต้องย้ายมาเซิร์ฟธรรมดานะครับโอเคทุกคนให้เรามาที่คาเฟ่เลยเว้ยมาถึงนี่มีมีมาที่คาเฟ่เลยแต่ผมบอกไว้นะ ว่าเองต้องมี step หน่อยนะเว้ยการอ่าไอ้นี่ครั้งนี้นะครับการแบบว่าฟาร์มเงินครั้งนี้อุ้ยแต่ว่าค่าหัว ยี่สิบ เอ็ม เข้ามาว่ะทุกคนมีให้มีให้ปะวะเดี๋ยวรอดูนะครับก็คือนะผมวิธีนี้ก็คือการอ่าล่าค่าหัวนั่นเองทุกคนเห็นไหมล่าค่าหัวนะครับก็จะเนี่ยค่าหัวก็จะตกเนี่ยสองหมื่นห้าพันนะครับผมนะห้าหมื่นนะครับผมแล้วแต่ตัวนะครับทุกคนก็เลือกตัวไปได้เลยนะครับในการฆ่านะครับเนี่ยห้าหมื่นนะทุกคนเห็นไหมเออก็ค่าหัวที่จะค่อนข้างแพงนะครับโอเคเรารับได้ไหมเนี่ย อืมรับไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนเป็นอาทหารเรือครับอืมอาจจะรับได้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นทหารเรือหรือเปล่าเออน่าจะใช่นะทุกคนทุกคนต้องเข้ามาแล้วเลือกทหารเรือนะครับผมก็ไม่เคยรับตรงนี้เหมือนกันแต่รู้ว่ามันได้เงินนะครับทุกคนแต่ผมรู้สึกว่ามีการ พี วี พี เกิดขึ้นนะทุกคนผมรู้สึกว่าเห็นแล้วมันหมั่นไส้อะเอาดิเอาดิเอาดินัวดินัวดินัวด้วยดินัวด้วยคนดิได้เปล่าได้เปล่ามันเขาจะล่าค่าหัวเท่าไหร่นะยี่สิบล้านหรือเปล่านะครับโอเค แล้วก็ละลายละลายละลาย <laughs> ละลายฮาคิเขาครับ ปิ้วโอ้ไม่โดนทุกคนดูดิผมโคตรงงแงงอะ ลาดเขาลาดเขาครับผมลาดลาดลาดเว้ยผมลาดเว้ยผมลาดเว้ยมาดิ ลาดมาดิเว้ยผมผมได้ตัวหนึ่งทุกคนลาดได้ตัวหนึ่งครับผมลาดได้ตัวหนึ่งนะ โอเคมาดิมาดิลาดได้ตัวหนึ่งครับ อุ้ยอุ้ยทุกคนผมสายฟ้าอุ้ยอุ้ยโอเคครับผมตอนนี้ก็นวลเยอะอยู่ทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโอ้ย โอ้โหผลสายเอ้ยผลที่มาผลเอ้ยผลสายเทือนมาทุกคนเยอะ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 มาดิมาดิมาดิครับอ๋อคือคือเขาจะล่าผมนะเขาจะผมต่อมาดิครับมาดิมาดิมาดิครับเอ้ยเอ้ยใครเจ็บใครเจ็บดูไว้ ใครเจ็บดูไว้ เอ็ม พี วี พี กับใครเองคิดผิดแล้วน้องชาย คิดผิดแล้วอุ้ยเกือบนะครับโอเคผมเขาเขาจะหนีเขาจะหนีโอเคมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ อุ้ยโอ้เขาดูด แม่งแม่งดูดผมมาทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับอุ้ยผลสั้นผลสั้นโอ้ยแรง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  มาดิครับ พลาดชีวิตจบนะอุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยแรงแรงผมจะตายผมจะตายครับโอเคแต่แต่ยังไม่ตายนะแต่ยังไม่ตายนะโอเคไอ้นี่ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรออุ้ยถอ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 ยทุกคนครับผลสั้นครับหื โอ้โหแรงแรงแรงทุกคนถอยครับถอยหนีได้หนีครับหนีได้หนีช็อตนี้หนีได้หนีช็อตนี้หนีได้หนีโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย warp ได้ warp ได้หนีได้หนีครับช็อตนี้หนีได้หนีครับผมบอกให้หนีได้หนีนะครับ หนีได้หนีเลยหนีได้หนีเลยนะครับผมโอเค ถอยก่อนถอยก่อนนะครับ ฟึบโอ้โหหลบได้ไปแก skill เอาจะหลบอ่ะหลบได้ <laughs> มาดีมาดีครับอุ้ยแม่งแม่งไล่ผมว่ะแม่งเกินไปว่ะแม่งเกินไปว่ะมึงเกินไปป่าวะมึงเกินไปว่ะน้องเอ็งเอ็งเกินไปเป้าเอ็งเกินไปเป้าโหมันมันไล่ผมเต็มเลยทุกคนโอเคครับ อือหือ โอ้ยโอ้ยหลบโอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทัน โหแรงแรงทุกคนหืมจังหวะนี้ผมไม่ได้มีลูกแคนมาช่วยด้วยครับนะตานี้คือแบบว่าค่อนข้างที่จะโซโล่เดี่ยว เบ้งเอาดิเอ้ยต่อต่อได้ อุ้ยไม่โดนครับไม่โดนโอเคครับผม ค่อยๆถอยโอเคเขาตามมาโอ้โหโดนผมโดนผมโดนจังหวะนี้เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยผมเรียบร้อยผมเรียบร้อยโอ้ยบิงดิโอ้โหทุกคนผมเรียบร้อยโอ้แตกโอ้ มันเยอะไปนะครับไม่ไหวนะครับโอ้โหแม่โคตรเกินอ่ะโอ้โหลูกอีลูมเอ้ยเกินไปลูกอีลูมเกินไปแต่ในเซิร์ฟนี่มีค่าหัว ยี่สิบ เอ็ม ด้วยนะครับเออแต่ว่าพี่ก็ไม่ไหวนะครับทุกคนอันนี้พี่ไปสู้จริงถอยดีกว่านะครับอืมก็สองคนนั้นก็ปล่อยเขาไปนะครับแล้วก็จำชื่อไว้แล้วก็ไปเล่นแม่งคราวหลังนะครับผม <laughs> หยอกเล่นนะโอเคทุกคนก็การฟาร์มเงินนะครับมันก็มีหลายวิธีแหละทุกคนแล้วก็ลงดันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็วิธีที่พี่แนะนำก็จะมีสามวิธีเนาะเพราะลงดันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องลงหลายคนนะครับหรือถ้าใครมีผลพาก็ลงคนเดียวได้นะทุกคนแต่มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับแต่สามวิธีที่พี่ยกให้มานี่ก็เป็นวิธีที่ทุกคนนะครับทำได้นะครับผมสบายๆเลยทุกคนก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยใครได้กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม